บราซิลเจออาร์เจนตินา บราซิลบุก ยิงติดบล็อก อาร์เจนตินาบุก มาต่อ โดนสกัดแต่ได้ต่อแล้วยิงเข้า 1-0 อาร์เจนตินาขึ้นนำ บราซิลเปิดบอล บุกมา ยิงเลยไหม ยิง1-1 4 นาที อาร์เจนตินาบุกต่อ อาร์เจนตินามา แล้วยิงครับแต่ติดบล็อก บราซิลปวดมาต่อ เข้า มาแล้ว ยิงไหม ยิงแต่ชนเสา ออกไป ผู้รักษาประตูเปิดให้ แล้วฝั่งอาร์เจนตินาบุก ยิงไหม ยิงแต่ติดบล็อกแล้วซ้ำ 2-1 อาร์เจนตินาขึ้นนำภายใน11 นาที บราซิลเปิดบอลแล้วบุกต่อ ยิงเข้า ยิงแต่ยิงไม่เข้า ยิงต่อเข้าแล้ว 2-2 เสมอ อาร์เจนตินาเปิดบอล บุกไปต่อ แต่โดนสกัด แล้วบราซิลบุกมา ยิงไหม ยิงแต่ชนเสา อาร์เจนตินาบุก มาแล้วยิงแต่ไม่เข้า ได้บอลต่อยิงแต่ไม่เข้า บราซิลบุกมา ยิงเข้า 3-2 บราซิลขึ้นนำอาร์เจนตินา บราซิลไปต่อ ไปต่อยิงเซฟไว้ได้อาร์เจนตินาบุกต่อบราซิลไปสกัดมา ยิง 4-2 อาร์เจนตินาเปิด เดี๋ยวมาบุกมาเดี๋ยวสกัด บราซิลบุกมา ยิง 5-2 อาร์เจนตินาบุก มายิง เข้าแล้ว 5-3 3-5 อาร์เจนตินาบุกต่อ ยิงปัดออกมา สกัดมาอาร์เจนตินาบุก เอาบราซิลบุกมา ยิงเข้าแล้ว 6-3 อาร์เจนตินาเปิดบอลโดนสกัด บราซิลบุกมา ยิง ชนเสา อาร์เจนตินาบุกต่อ เอาแล้วโดเราส่งมาติดบล็อกแล้วยิงตรงๆแต่ไม่เข้า เอาแล้วโดนสกัด มายิงเข้าแล้ว 7-3 บราซิลอ่อนมากๆเลย บราซิลโคตรกระจอก อาร์เจนตินาบุกมา ครึ่งหลัง ยิงเข้าแล้ว 4-7-4 มาแล้วยิงตรงๆเข้าแล้ว 8-4 อาร์เจนตินาบุกต่อ ยิงแต่อัดหัวแล้วเข้าต่อเป็น 8-5 ซ้ำครับซ้ำบราซิลบุกมา ยิงไหมยิงตรงตัวประตูรับได้ แล้วได้บอลอีกรอบยิงเข้าแล้วครับ 9-5 อาร์เจนตินาเปิดบอลให้เพื่อน บุกมา ยิงตรงตัวแต่ไม่เข้าแล้วซ้ำ 9-6 แล้วยิงตรงๆเข้าแล้ว 16 อาร์เจนตินาบุกมา เราสกัด กองหลังเลย2คน ยิงตรงๆเข้า 11-6 อาร์เจนตินามา เราสกัด ยิงตรงๆ 12-6 อาร์เจนบราซิลโคตรอ่อน อาร์เจนตินาบุกมา อย่ามายิงอาร์เจนตินาเรา เข้าแล้ว 13-6 อาร์เจนตินาบุกมาเปิดบอล เราส่งให้เพื่อนยิงติดบล็อกเลี้ยวซ้ำแต่ประตูเซฟได้ เดี๋ยวบุกมาบราซิล ยิง เข้า 14-6 มา บราซิลบุก ยิงไม่เข้าชนเสา บราซิลได้โอกาสยิงอีกรอบ ยิงเข้า 15-6 อาร์เจนตินาเปิดบอลให้เพื่อน เดี๋ยวบุกมาดูสกัด บราซิลบุกมา ยิง แต่ประตูปัดออกไป บราซิลยิงต่อ เดี๋ยวอาร์เจนตินาได้บอล อาร์เจนตินาบุกมา ยิง ชนเสา ได้บอลอีกรอบยิงแต่ประตูเซฟไม่ได้ บราซิลบุกมายิง 16-6 อาร์เจนตินาบุกต่อ โดนสกัด บาอาร์เจนตินาได้อีกรอบ ยิงไม่เข้า บราซิลบุกมา ยิง เข้า 17-6 อาร์เจนตินายิง ประตูรับได้ มาต่อ บราซิลบุกมา ยิง ปัดออกไป อาร์เจนตินาบุก เดี๋ยวบราซิลได้บอล ไปต่อ ยิง ยิงซ้ำไม่เข้า แล้วซ้ำ 18-6 เดี๋ยวทดเวลา5 นาทีอาร์เจนตินาบุกมา ยิงเข้า 18-7 แล้วบุกมา บราซิลยิงแต่ไม่เข้า